สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกับผมนะครับนายถวิลศรีพันธ์นะครับ อยู่สำนักงานใหญ่บริษัทยนต์ตระการเครื่องจักรกลจำกัดนะครับ ถนนพหลโยธินกมที่ห้าสิบสองถึงห้าสิบสามนะครับฝั่งขาเข้านะครับ วันนี้เราก็มาเตรียมความพร้อมนะครับ ส่งมอบรถตัก LiuGong นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ LiuGong ครับ ตามชมกันนะครับ ครับผมวันนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับบริษัทยนต์ตระการเครื่องจักรกลจำกัดนะครับ วันนี้มาส่งมอบรถตักล้อยางขนาดใหญ่นะครับ เตรียมความพร้อมนะครับรถตัก LiuGong รุ่น ซี แอล จี แปดหกสอง เอช นะครับ แม็กนะครับ ตัวนี้น้ำหนักปฏิบัติการนะครับ อยู่ที่ สิบเก้าตันห้าร้อยกิโลนะครับ ขนาดมาตรฐานแขนมาตรฐานนะครับ ใช้ยางเบอร์ ยี่สิบหกจุดห้าขีดยี่สิบห้า นะครับ บุ้งกีขนาดใหญ่นะครับ ขนาด สี่จุดสอง คิว ใช้งานลงโม่นะครับ ครับเสริมสรรความแข็งแกร่งนะครับของบุ้งกีนะครับ มีเบอร์ call center นะครับ โทรฟรีครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตองหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับเรียกง่ายๆนะครับ ฝาท้ายเปิดแบบ แมนนวลนะครับง่ายๆนะครับ มีขอล็อกนะครับดึงครับ กระดกขึ้นนะครับไม่หนักนะครับ ครับก็มีเชือกดึงรั้งนะครับ ครับ ตัวนี้ใช้เครื่องคัมมินนะครับ คิว เอส แอล เก้าจุดสาม นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์หรือ สองร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ ที่ สองพันสองร้อย รอบนะครับ พัดลมเป่าออกนะครับ ครับผม เบรกท้ายยกสูงนะครับ ไฟหลังกันกันกันกระแทกนะครับ ยกสูงครับ มีกองเปียกนะครับดักฝุ่นนะครับ ดูภายในกันนะครับ ครับห้องเก๋งใหญ่โตนะครับ มีพัดลมมีแอร์นะครับ วิทยุ ยู เอส บี นะครับ เป็นเกียร์ แซด เอฟ นะครับ Full Auto นะครับปรับ auto ได้นะครับ หรือปรับธรรมดาได้ครับ เดินหน้าสี่เกียร์นะครับถอยหลังสามเกียร์ ครับผม ถังดับเพลิงครับ สภาพพร้อมครับพร้อมส่งลูกค้าโรงโม่หิน ขนาดใหญ่ภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวชมกันต่อไปนะครับถึงก็ ลุยงานเลยนะครับ สำหรับรถตักล้อยาง LiuGong นะครับรุ่น แปดหกสอง เอช นะครับแม็ก ครับขนาดบุ้งกี สี่จุดสอง คิว นะครับ เครื่องยนต์ขมิ้นนะครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้าแรงม้าสูงสุดนะครับ ใช้ยาง ยี่สิบหกจุดห้าขีดยี่สิบห้า นะครับ กำลังเหลือเฟือนะครับ ตัวนี้สเปคบุ้งกี สี่จุดสอง คิว นะครับ ใช้งานโรงโม่ขนาดใหญ่นะครับ ทางภาคเหนือ นะครับ กำลังเหลือเฟือ ครับผม หมายล่าสุดครับ แปดหกสอง เอช Max เกียร์ แซด เอฟ Full Auto นะครับ โรงโม่ขนาดใหญ่นะครับทางภาคเหนือ ใช้รถตัก แปดหกสอง เอช เราอยู่สี่คันนะครับ ครับ แรงจัดครับ หมายล่าสุดครับจากหลิวกงครับ จำหน่ายโดยบริษัทยนต์ตระการเครื่องจักรกลจำกัดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด หก สี่ ครับ เซลล์ถวิลครับ ขอบคุณครับ